สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนู sandwich ง่ายๆในยามเช้ากันนะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากมากมายนะคะ มาเตรียมวัตถุดิบและลงมือทำกันเลยค่ะ ขนมปังแผ่นสไลด์ค่ะ ไข่ไก่ bologna ผักสลัดเบบี้คอส มะเขือเทศ ต้นหอม งาขาวคั่ว น้ำมันพืช เกลือ และพริกไทยป่นค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ตอกไข่ 5 ฟองค่ะ ตีให้ไข่ขาวและไข่แดงผสมเข้ากันดีค่ะ เติมเกลือเศษ1/4ช้อนชาค่ะ ใส่พริกไทยป่นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตีให้ผสมให้เข้ากันอีกทีค่ะ ใส่งาขาวคั่วนะคะ ลงไปเล็กน้อยค่ะ หรือจะใส่เยอะๆก็ได้นะคะ ถ้าชอบกิน ตีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้ทุกอย่างผสมเข้ากันดีแล้วพักไว้ค่ะ ซอยต้นหอมเตรียมไว้ค่ะ ฝานมะเขือเทศออกนะคะ เป็นชิ้นๆตามต้องการเลยค่ะ โรยน้ำมันเคลือบกระทะเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้ไข่ติดกระทะ แล้วก็เทไข่ให้ทั่วกระทะเลยค่ะ แล้วก็โรยต้นหอมลงไปเล็กน้อยนะคะ ร่อนไข่ให้ทั่วกระทะเลยนะคะ ค่อยๆทำใช้ไฟอ่อนๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรง พอไข่เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขนมปังวางลงไปบนไข่อีกทีค่ะ พลิกไข่กลับด้านนะคะ ให้ขนมปังเนี่ยอยู่ก้นกระทะ เพื่อที่ว่าผิวของขนมปังเนี่ยจะได้กรอบนิดหน่อยนะคะ ระหว่างที่รอเนี่ยเราก็นำ bologna มาใส่นะคะ ตามด้วยผักสลัดเบบี้คอสนะคะ แล้วก็มะเขือเทศเรียงลงไปเลยค่ะ ใส่มากใส่น้อยตามความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็พับขนมปังนะคะ ทบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ ตักขึ้นเลยนะคะ แล้วเราก็นำมาหั่นแบ่งครึ่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูแซนด์วิชไส้ไข่และ bologna ค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ